ป้ายยาร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่บอกเลยว่ามีเมนูแปลกๆเยอะมาก วันนี้พามาที่ร้านอู๋ฟู่ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ ที่เราชอบที่นี่นะคะเพราะเขา create เมนูได้แปลกมากค่ะ และยังมีเมนูอื่นให้เลือกอีกเยอะด้วยค่ะ วันนี้เลือกไม่ได้สั่งมาแบบจัดเต็ม เมนูปากหม้อเขาจะทำกันสดๆหน้าร้านเลยค่ะ ส่วนไส้ดั้งเดิมเนี่ยแนะนำมาก เมนูแรกเปิดมาด้วยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้มยำค่ะ ปากหม้อตัวโตๆนะคะราดกับน้ำจิ้มแบบเนี้ยคือฟินมาก และยิ่งทานคู่กับน้ำซุปต้มยำเข้มข้นสุดๆ และนี่ค่ะ ปากหม้ออบชีสไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนชีสแบบยืดมาก และใครจะไปเชื่อปากหม้อกับชีสคือเข้ากันสุดๆ และอีกหนึ่งเมนูนะคะ จะเป็นปากหม้อมีลาบค่ะ จะเป็นปากหม้อนะคะราดด้วยตัวลาบแบบเนี้ยคืออร่อยเข้ากันอีกแล้ว และนอกจากปากหม้อนะคะ ของทานเล่นที่แนะนำจะเป็นตัวเซตสามสหายเลยค่ะ จะมีหมูกระเบื้องปีกไก่ทอดแล้วก็เกี๊ยวทอดค่ะ และถ้าใครอยากทานอาหารจานเดียวนะคะ เราแนะนำข้าวไก่รวนเค็มอู่ฟู่ค่ะ บอกเลยว่ายิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ คืออร่อยเข้ากันมากๆ และถ้าใครชอบทานรสจัดนะคะ เราแนะนำข้าวหน้าผัดใบยี่หร่าหมูค่ะจานนี้รสชาติเผ็ดร้อนอร่อยสุดๆค่ะ ทุกจานที่นี่เขาผัดน้ำไม่ใช้น้ำมันด้วย เมนูเครื่องดื่มนะคะ เขามีทั้งน้ำสมุนไพรแล้วก็พวกชากาแฟค่ะ แนะนำเป็นตัวกาแฟเย็นโบราณอร่อยมาก หรือจะเป็นชาไทยรสชาติหอมหวานน้อยอร่อยกลมกล่อมค่ะ กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานค่ะ มีไอศครีมกะทิโฮมเมดสูตรของทางร้าน และนอกจากหน้าตาน่ารักนะคะ รสชาติของเขายังอร่อยเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ แอบบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยสามารถลองคาราโอเกะได้ด้วยนะ ร้านอยู่ถนนพัฒนาการข้างโรบินสันเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันพุธนะ